พรุ่งนี้เธอจะลาฉัน วันเวลาได้พาเธอไป และไม่เคยรู้เลยว่าฉันจะต้องรอไปนานเท่าไร ได้พบกันแค่วันนี้ มีเพียงความเงียบงันในใจ อยากให้เราสองคน ร่วมกันจดจำเวลานี้ไป แววตา
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความชื่นชม และก็ยินดีกับ นักเรียนที่ นักเรียนที่ ได้ที่เรียนได้ที่ศึกษาต่อตามที่ตนเองต้องการ ในวันนี้ จริงๆก็เป็นเพียงอีกบันไดขั้นหนึ่ง ที่จะ เดินไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จในชีวิตของเรา ซึ่งทุกคนก็มีเป้าหมาย ในชีวิต ซึ่งอาจจะเกิดขึ้น ไม่พร้อมกัน วันนี้นักเรียนที่ไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต เรายังมีช่องทาง ยังมีเส้นทางยังมีโอกาสเป็นของเราอยู่ มันอาจจะยังไม่มาถึง ตราบใดที่เรายังมีความตั้งใจอยู่ ยังมีความพยายามอยู่ ยังไขว่คว้าอยู่ เราก็ มีโอกาสที่ประสบความสำเร็จได้เช่นกัน ในฐานะของความเป็นครู ที่อยู่ในโรงเรียนทุกคน ก็มอบให้ผู้อำนวยการมาแสดงความยินดี ในวันนี้ พวกเรายังไม่มีปีกกล้าขาแข็งที่จะต้องเดินไปด้วยตัวเองได้ แต่เราก็ต้องพยายามนะครับขอให้บรรยากาศดีวันนี้ ความรู้สึกดีๆวันนี้ของคณะครู
ฉันแค่เห็นก็เข้าใจ ว่ามีคำมากมายอยู่ในนั้น ฉันจะจำเธอไปในแบบนี้ จำความรู้สึกนี้เก็บอยู่ในหัวใจเมื่อยามที่ไกลกัน ฉันจะมองเธอเป็นครั้งสุดท้าย จะจำทุกอย่างไว้ และจะมีหัวใจเก็บไว้ให้เธอคนเดียว ฉันสัญญา พรุ่งนี้คงต้องทนเหงา ในเวลาที่เธอไปไกล สิ่งที่เราสองคน คิดจะบอกกัน ยังมีเต็มหัวใจ แววตาที่มองฉันแค่เห็นก็เข้าใจ ว่ามีคำมากมายอยู่ในนั้น ฉันจะจำเธอไปในแบบนี้ จำความรู้สึกนี้เก็บอยู่ในหัวใจเมื่อยามที่ไกลกัน ฉันจะมองเธอเป็นครั้งสุดท้าย จะจำทุกอย่างไว้ และจะมีหัวใจเก็บไว้ให้เธอคนเดียว ฉันสัญญา ถ้าเธอยังมีใจและรักฉันดังเดิม เราคงได้เจอ กันใหม่ เพื่อเติมวันเวลาที่งดงามในใจ ทำให้ยาวนานกว่าวันนี้ ฉันจะจำเธอไปในแบบนี้ จำความรู้สึกนี้เก็บอยู่ในหัวใจเมื่อยามที่ไกลกัน ฉันจะมองเธอเป็นครั้งสุดท้าย จะจำทุกอย่างไว้ และจะมีหัวใจเก็บไว้ให้เธอคนเดียว ฉันสัญญา ฉันสัญญา